อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสนะคะ น้องคนดู พี่อาซ้อมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจะให้น้องคนดูช่วยกันดูนะคะ มาบอกพี่อาซ้อทีว่าพี่อาซ้อเนี่ยคิดถูกไหมนะคะ คอมเมนต์อันนี้มันจะอยู่ในแชทด้อมของพี่อาซ้อนะคะ ย้ำว่าเป็นแชทด้อม น้องเขาน่าจะเป็น FC พี่นั่นแหละค่ะ แต่พี่แยกไม่ออกว่ามันคือความห่วงใยหรือว่าอะไรกันแน่นะคะ น้องเขาคอมเมนต์มาในกลุ่มนะคะว่า อันนี้คืออยากรู้จริงๆค่ะ ว่าทำไมคลิปที่พี่อาซ้อลงในต๊อกต๊อกคนกดถูกใจน้อยจัง มีแค่หลักพันเอง ปกติจะเห็นหลักหมื่น น้องคนดูคะ คลิปที่พี่อาซ้อทำมันยังไม่ถูกใจน้องคนดูใช่ไหมคะ น้องคนดูก็เลยยังไม่กดใจ ยังไม่กดติดตามกัน น้องคนดูอยากเห็นแบบไหนหรอคะ อยากให้พี่ทำแบบไหนหรอ ถึงจะถูกใจ ถึงจะมีคนกดใจเยอะๆ พี่อาซ้อจะได้ไม่ต้องมีคนมาถามว่า โอ้ย ทำไมคลิปมีคนกดใจน้อยจัง แล้วก็พี่อาซ้อจะฝากบอกน้องคนดูทุกคนเลยนะคะ เวลาน้องคนดูไปดูสตรีมหรือไปดูคลิปที่ช่องไหนนะคะ ถ้าน้องคนดูไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจเจ้าของช่องด้วยคำว่าอะไร น้องคนดูพิมพ์ก็ได้ค่ะว่า เจ้าของช่องน่ารักจัง เจ้าของช่องสวยจัง แบบนี้แทนคำว่ายอดวิวไม่ดีก็ได้นะคะ